สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านมาชม ที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับ เนื้อที่ สิบสอง ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบ ตารางวา ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับปลูกยูคา เต็มแปลงเลยนะครับตรงนี้ ติดถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้น สามพันยี่สิบเอ็ด เส้นนี้เป็นเส้นทางลัดระหว่าง ถนน สามศูนย์สี่ ครับ ถนนหลักนะครับสี่เลนไปยังถนนหมายเลข สามห้าเก้า นะครับถนน สามศูนย์สี่ นั้นนะครับเป็นถนนเส้นทางหลักนะครับในการ สัญจรนะครับส่งสินค้าไปยังภาคอีสานนะครับผ่านด่านเขาผ่านเขาปักนะฮะ ผ่านเขาปักธงชัย นะครับซึ่งตอนนี้นั้นนะครับก็มีการพัฒนาถนนแปดเลนหกเลน นะครับเป็นระยะระยะนะครับตรงนี้ ถนน สามศูนย์สี่ นะครับส่วน สามห้าเก้า นั้นนะครับเป็นถนนเส้นทางในการลัดนะครับ จากถนน สามศูนย์สี่ นะครับบริเวณแยกเขาหินซ้อนไปยัง อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ตรงนี้จะเป็นเส้นทางรองอีกเส้นทางหนึ่งนะครับในการลัด ระหว่าง สามศูนย์สี่ นะครับ ถนน สามศูนย์สี่ บริเวณแยกระเบาะไผ่ นะครับ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนไปยังนะครับบ้านกอกสมบูรณ์นะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์เช่นกันนะครับผ่านเส้นนี้เลยถนนทางหลวง ชนบท สามพันยี่สิบเอ็ด นะที่ของเราก็คือแปลงด้านหน้าธาราตรงนี้นะครับ เป็นสวนยูคา ไฟฟ้าสามเฟสนะครับ สองเฟสก็มีนะฮะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตมีพร้อมแล้วตรงนี้ อยู่ใกล้บ้านเรือนนะฮะ มีเพื่อนบ้านครับตรงนี้นี่ครับบ้านสามขาครับ บ้านสามขา ที่จะต่ำกว่าถนนนะครับแปลงนี้ ต่ำกว่าถนนเกือบสองเมตรทีเดียว นะ นี่ครับมองมองลงไปนี่ก็ น่าจะประมาณสองเมตรนะเดี๋ยวถ้าพาเดินไปชมนะครับตรงนี้ หน้ากว้างประมาณเจ็ดสิบห้าเมตรครับ แล้วก็ลึกยาวลงไปประมาณร้อย ร้อยเจ็ดสิบเมตร เดี๋ยวถ้าให้ดูรูปแปลงนะครับ เดี๋ยวครับถ้าเราขับรถออกไปด้านหน้าธาราตรงนี้นะครับไปถนนสามห้าเก้า ระยะทางประมาณสี่กิโลเมตรครับ และก็ถ้าเราขับ ย้อนไปด้านนี้นะครับออกถนนสามศูนย์สี่ นะครับแยกระเบาะไผ่ ระยะทางประมาณเก้ากิโลเมตร แปลงนี้โฉนดคุดแดงนสสี่จอครับ เดี๋ยวทาราให้ดูรูปแปลงนะฮะตรงนี้ นี่รูปแปลงเป็นแบบนี้เลยนะครับ หน้ากว้างติดถนนตรงนี้นะฮะประมาณเจ็ดสิบห้าเมตรนะฮะ แล้วก็มีเฉียงมา ฝั่งนี้นะครับจะตัดตรง ติดท้ายแปลงนั้นก็มีถนนสาธารณะนะครับที่เรามองเห็นเส้นสีแดงๆคู่ขนานเล็กๆตรงนี้นะฮะติดสาธารณะเช่นกันนะครับ นะครับรูปแปลงเป็นแบบนี้เลยนะครับ แปลงหน้าแปลงที่ติดถนนนะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ นี่ นี่ครับตามแนวตรงนี้นะฮะตัดไปเลยนะฮะ ตัดแล้วก็ นะครับ ด้านหน้าติดถนนเจ็ดสิบห้าเมตร ราคาขายครับ ห้าแสน บาทต่อไร่นะครับตรงนี้ ห้าแสน ต่อไร่นะครับเนื้อที่ รวมสิบสองไร่สามงานเจ็ดสิบตารางวา เราให้พร้อมยูคาไปเลยนะครับซึ่งยูคานั้นนะครับตัดไปแล้ว สองครั้งนะครับ ครั้งที่สาม ก็คือนี่แหละที่เรามองเห็นเนี่ยครับ ก็มีการ พัฒนาอยู่นะครับมีการมาไถ ไถร่องนะครับ กำจัดวัชพืชและก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่นะฮะที่เรา เห็น นะครับ สีดำๆตรงนี้นะครับเขาเอาขี้ไก่มาโรย นะครับให้ปุ๋ย นะครับแนวเขต นะครับตามร่องตรงนี้นะครับยาวไปเลยนะครับซึ่งร่องกลางที่แบ่งเป็นแนวเขตนั้น เขาจะไม่ได้ปลูกยูคานะครับเขาปล่อยเป็น เป็นร่องเป็นแนวนะครับ เป็นไม้ ชนิดอื่นๆนะครับไม่ใช่ยูคาแบบนี้ นะครับเป็นแนวเขตที่ชัดเจนนะครับ ฝั่งนี้ จากตรงนี้ไปถนนทางหลวงนะครับสามศูนย์เจ็ดเก้า นะครับเส้นทางลัดระหว่าง สี่แยกระเบาะไผ่สี่แยกกอกสมบูรณ์นะฮะขอไปสี่แยกกอกสมบูรณ์นะครับเข้าไปยังนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ไปสิ้นสุดที่ตัวเมืองจังหวัดปราจีนนะครับถนนเส้นสามศูนย์เจ็ดเก้า จากตรงนี้ออกไปนะครับระยะทางประมาณสามกิโลเมตร นะฮะ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับถ้าเราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสองกิโลเมตร และก็หากท่านเดินทางมาโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับ จากโซนสนามบินสุวรรณภูมิ ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร จากตรงนี้ไปแหลมฉบังนะครับ ท่าเรือแหลมฉบังหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลเมตร และก็จากตรงนี้ไป เที่ยวทะเลหาดบางแสนนะครับหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลเมตรครับ เราวิ่งออกไปถนนสามห้าเก้านะครับแล้วก็ไปตัดเข้า เส้นสามสามหนึ่งนะครับดิ่งตรงไป ภาคตะวันออกเลยนะฮะโซนอำเภอพนัส ตัดเข้าชลบุรีระยองนะครับได้เลยนะครับตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ครับอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรี ใกล้นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ปราจีนบุรีครับ การเดินทางเข้ามายังแปลงนั้นเดินทางสะดวกครับเดินทางง่าย นะครับถนนหนทางเป็นทางลาดยางตลอดแนวเลยนะครับตรงนี้ นะครับประมาณสองเมตรนะฮะ ถนน ที่ของเราจะต่ำกว่าถนนประมาณสองเมตรน่าจะได้ ยูคานี่ก็ขาย ขายได้นะครับมีผู้รับเหมานะมารับเหมานะครับ ปีที่แล้วนั้นแปลงนี้ขายได้ประมาณแสนสามนะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จอเลยนะครับ แปลงนี้ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินโซนนี้อยู่นะครับ ลองแวะมาชมได้ครับ แปลงนี้ สิบสอง ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบ ตารางวานะครับ ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ธาราเข้ามานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ แปด สามตัวต่อด้วย ห้า หก นะครับ ธารายินดีที่พาทุกท่านเข้าชมพื้นที่ ตรงนี้แปลงนี้นะครับ ธาราสังหาปราจีนนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเรื่อยมาครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ครับวันนี้ธาราพาทุกท่านเข้าชมแปลง สิบสอง ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบ ตารางวาไว้เพียงเท่านี้นะฮะราคาได้ละ ห้าแสน บาทต่อไร่ ธาราขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาล ไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะครับ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสนะครับเราเจอสถานการณ์โควิดมาร่วมจะสองปีแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สู้ๆนะครับ วันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ